สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่มาติดตามคลิปวิดีโอของเยลิซ่านะคะ อันนี้ก็คือห่างหายหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรนะคะทุกคน ก็เลยมาอัปเดตชีวิตว่าเป็นยังไงทุกวันนี้ก็คือ เอ่อก็สบายดีนะคะ แต่ก็มีอะไรนิดหน่อยนะคะที่หายไป อันนี้ก็ตอนเช้าที่บ้านเรานะคะที่เมืองไทยนะคะ เอ่อก็ จะชงน้ำฟักทองนะคะ ที่เขาทำเป็นอะไรนะเป็นแพ็กเกจที่เป็นเป็นซองนะคะทุกคนก็เขาก็จะเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ เป็นอะไรอะเป็นผงผงเราก็ชงกับน้ำร้อนแล้วก็ดื่ม บำรุงร่างกายของเรานะคะทุกคน อันนี้ก็คือ อยู่ที่คอนโดนะคะเยลิซ่าก็อยู่ที่นี่ได้ ตีซะว่าสองอาทิตย์เออสองอาทิตย์อ่ะครึ่งเดือนแล้วค่ะทุกคน เอ่อน้ำ ยังไม่ได้อาบสองอาทิตย์นะคะทุกคน แล้วที่หายไปก็ไปทำอะไรมา เอ่อก็ทำหลายอย่างนะคะทุกคนก็คือช่วงก็ก็จะยุ่งทำไมถึงว่าอ่าไม่ได้อาบน้ำสองอาทิตย์นะคะทุกคนสภาพก็เป็นแบบนี้แล้วทีนี้ก็วันนี้ก็ ช่วยเอ่อ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็เดินได้นะคะทุกคน เอ่อเมื่อวานนี้ก็เดินได้ก็ ไปทำเล็บมาค่ะทุกคน เดินได้ไปให้เขาตัด ตัดเอ่อทำเล็บแล้วก็ตัดหนังอะไรประมาณนี้แต่งเล็บ เพราะว่า เดินเดินเดินไกลวันแรกนะคะทุกคนเพราะว่าเอ่อหมอ ให้หัดเดินบ้างนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะทุกคนว่าไปเป็นอะไรมาถึงเลยว่าต้องหัดเดินนะคะก็เดี๋ยววันหลังก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเออเป็นยังไงที่ช่วงที่หายไปหรือว่าทำไมต้องหัดเดินอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือ เราก็ตอนเช้าก็จะดื่มน้ำฟักทองนะคะแล้วก็เวย์โปรตีนที่จะบำรุงร่างกายของเรานะคะทุกคนอันนี้ก็จะมาสวัสดีแล้วก็ว่าเออ เป็นยังไงหายหน้าหายตาเงียบเหงาหายไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ยังไม่พร้อมที่จะมาทำ คลิปวิดีโอนะคะอันนี้ก็คือแบบว่าเออนานแล้วก็เลยจะอัปเดตให้ทุกคน รู้ว่าเออเยลิซ่ายังอยู่นะคะก็คือ จะยุ่งแล้วก็มีอะไร กับ ตัวเองนิดหน่อยนะคะทุกคนวันนี้ก็ จะขอลาไปก่อนนะคะทุกคนถ้ายังไงวันหลังเราก็จะมาเล่าสู่ฟังนะคะว่าเออทำไมหมอถึงเอ่อ ให้หัดเดินหรือว่าอะไรเป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังดื่มไม่ได้นะคะทุกคน พรุ่งนี้สามีจะมารับนะคะก็จะได้กลับบ้าน แล้วก็ แล้วก็ สองอาทิตย์ไม่ได้ไม่ได้อาบน้ำก็จะเข้าอาทิตย์ที่สามนะคะน่าน่าจะอาทิตย์หน้าถึงจะได้อาบน้ำนะคะทุกคน โอเคค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย